สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาย่างหม่าล่านะคะ ก็จะมีหมู ก็มีเห็ดนะคะ วันนี้เราพามากิน อร่อยไหมคะ ย่างเสร็จเราก็จะมาทาน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มหม่าล่า พริกหม่าล่านะคะ หม่าล่าเผ็ดๆเลยค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะ มาพบกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย วันนี้สาวลาวก็มาทำหมูย่างหม่าล่าค่ะ มีย่างเห็ด ย่างไส้กรอก หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องมาซีมเบิ่งว่าหม่าล่ามันจิเผ็ดหรือบ่พี่น้องเอ้ย ซีมเลย หม่าล่าสามสิบสามไม้พี่น้อง สาวลาวสิกินหมดอยู่บ่ มาซีมเห็ดเนาะ เห็ดเข็มทอง อืม รสชาติกลมกล่อม โอ้ยแต่เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งหืนพริกหม่าล่า เบิ่งว่าสาวลาวสิกินได้จักไม้ เผ็ดเอาแคบหมูมาแก้ม นี่เป็นหมูพี่น้อง อืม เผ็ดเลยพี่น้อง มานะ มาแซ่บกับสาวลาว อืม เผ็ดสาวลาวจากผักกัน อืม ไส้กรอก อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกหนังกรอบนะพี่น้อง อืม ทั้งเผ็ดทั้งหืนเลยพี่น้องเอ้ย ให้มากินหม่าล่าแบบใหม่ แบบพันมันก็สิย่างเกรียมๆแน่เนาะพี่น้อง ย่างเกรียมๆมันมันสิแซ่บสิกลิ่นหอมเนาะ กินหม่าล่าแบบใหม่เนาะพี่น้อง แบบพัน อืม อืม เผ็ดพี่น้อง ถ้าเราก็บ่ได้กินจักเทื่อเนาะ มันเผ็ดนะสาวลาวก็เลยบ่ซื้อกินนะ อืม สาวลาวก็มักไว้ตั้งแต่เช้าเนาะ มาย่างตอนแลง เลิกงานมา เฮ้ยแล้วพี่น้องแก้มข้าวหมู ทั้งเผ็ดทั้งหืน กินใหม่ๆเนี่ยแซ่บพี่น้อง มันจะกลิ่นหอม อืม อันนี้ก็จะเป็นเบคอนนะพี่น้อง เอาเบคอนแล้วก็มาพันกับเห็ดเข็มทอง อืม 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 หืม สุดยอดพี่น้อง สุดยอดความเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งหืน สาวลาวต้องกินใส่กับผักมันเผ็ด เบิ่งว่าสาวลาวจะกินหมดกี่ไม้ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองไม้พี่น้อง เผ็ด สิบสามไม้ เบิ่งน้ำหม่าล่า ความเผ็ด สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยนะคะ หากท่านใดมีความ มีคอมเมนต์ดีๆก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะ อยากให้สาวลาวเฮ็ดจั่งใดสาวลาวก็จะ บ๊ายบาย